ครับสวัสดีครับ <laughs> อยู่กับผม KTB GAMER ครับนี่คือ sarkar Infinite เกมที่ฮิตที่สุดในอินเดีย เกมพระเอกหนังความบู๊ของอินเดีย นะมีตัวละครให้เลือกด้วย โอ้โห กูไม่มีตังค์ซื้อว่ะ <laughs> กูมียี่สิบสี่เพชรเอง โอ้โห กูสามารถเอาแว่นมาซื้อแว่นใส่ด้วยด้วย อ่ะตัวนี้ก็ได้ไป เลือกด่าน ด่านแรกเลยไป มาลองนี่เป็นไง การจำลองการเป็นพระเอกหนังอินเดีย
Hi, I trade online on I Q Option.
จะข้าม
Now I'll show you.
เออเอาชูเฮีย
Hi, I trade.
เออให้ ข้ามไงวันนี้โฆษณาโอ้ฮ่า จะเล่นไหมวันนี้โฆษณามึงขนาดนี้ เอ้ย แม่งตีกระเด็นเลย เฮ้ย บิดหัวถีบยังไง มา เอาเปล่า เอาหลบกันนะจะหนีทำไมวะ เอามึงมึงสเต็ปดียังอ่ะไอ้เหี้ย หาย หลบได้หลบดียังไง กันได้เว้ย อืมเตะตัวบิดเลย เหี้ยเอาเอาฟาดไม้มึงคิดมึงไม้มึงเก่ง อืมไม่ไม้มึงเฟี้ยวมากเลยวะ อืมมาดิมา มึงคิดมึงเฟี้ยวไง อ๋อ เด็ด เอาเลย พระเอกหนังอินเดีย มาเป็นสิบกูก็ไม่หวั่นบิดมือยังไงหมุนตัวเหี้ยโคตรเวอร์ แม่ง เฮ้ย เตะเตะเตะเอ้ย เหี้ยโคตรเอาเลย เอ้ยอ่ะเตะไงต่อเอ้ยเหี้ยกระเด็นไปดิมึง มามาเข้ามา นี่ไหนวะไหนวะเอามุมกล้องปรับไม่ได้ด้วยมึง ตายแล้วมุมกล้องอย่างเงี้ย เอาเลยแดกนะกูเนี่ย <laughs> เอาไปไหนหมดแล้วอ่ะ เอา เอาไปไหนหมดแล้วอ่ะไม่มาแล้วอ่ะ อ๋ออยู่นี่เอามึงหลบมุมเหรอ นี่มึงเล่นมุมกล้องกับกูเหรอเนี่ย ไหนวะ ไงหลบมุมเหรอมึงอ่ะหลบมุมเหรอ หืม หลบมุมเอ้ยถีบเลย เดินไปเดินมึง เก็บเพชรก่อน เฮ้ยมาแล้วเฮ้ยมาแล้ว มาดิมา เฮ้ยเหี้ยฟาดตัดแม่งมีเหล็กเอ้ยบิดหมดตัวโอ้ยมันต่อยกู ลุมลุมเหรอลุมเหรอ มาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะเหี้ยเฮ้ย จับยังไงไม่ทัน เฮ้ยยังไงจับปึ๊บต่อยท้องต่อยหัวไปอยู่ มาดิมา มาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะมาต่อยหน้าฟึบ อืมเอ้ยส้นตีนพิทักษ์โลกเออ มาดิมา อย่างนี้ทั้งวันยังได้ไหม <laughs> ก็ทำกับตันอเมริกามาแล้วกูเหี้ย เอ้ยมา มาดิมามาดิมามา มาดิ เอ้ย ฟึบ กันเดะยังไง เอ้ยคอมโบเหรอเอ้ยจับได้ต่อยฟึบไป ไปอยู่กับเพื่อนมึงซะ ไอ้ที่นี่มีเหล็กอันนี้มีเหล็ก เอ้ยเฮ้ยเอ้ยต้นตีนพิทักษ์โลกแม่งมาเนี่ยเยอะ อืมต้นตีนก่อนต้นตีนไปแดก เอ้ยต้นตีนพิทักษ์โลก หวังว่าคลิปนี้คงไม่มีปัญหาไงเหี้ยกูเพิ่งอัดสองรอบไปเนี่ย คลิปแม่งมีปัญหา เอ้ยยังไงจับได้ ผมบิดตัวเอ้ยเหี้ยโคตรเวอร์ แม่งมาเรื่อยๆเลย เอ้ยอืมมา ปึ๊บ อืมต้นตีนพิทักษ์โลกยังไง จังหวะนี้ยังไงไอ้เหี้ยสิบหนึ่งลุมสิบ เออมาดิมามาเป็นร้อยก็ไม่หวั่นเออ เหี้ยโดนตีหัวตายเลย เกมไปพอก่อนเกมแม่งแบบสนุกดิ ลุ้นด้วย อืม